คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Channel จี จี ROV นะครับก็เป็น Channel cast เกมเกี่ยวกับ ROV นะครับก็มีสาระมากมายเลยนะครับยังไงก็รบกวนเพื่อนๆนะไปกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Channel ของเขาไว้ให้ด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV นะ วันนี้ก็มีอยู่ผมนะครับ Darkness Angel ในการสอนออกของแบบแชมป์โลกนะครับ และตัวที่มาและตัวที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆในวันนี้นั่นคือเจ้า Violet นั่นเองนะครับ ก็มีคนขอขอมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับ Violet นะครับ ก็เป็น carry ที่มี อัตรา critical สูงนะครับ โดยเฉพาะท่ากลิ้งของมันนี่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนนะครับออกของแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวก็ใครอยากดูการออกของเลยก็รีไปช่วงท้ายเลยก็ได้นะ แต่ใครอยากรู้ว่าเฮ้ยมันโหดหรือเปล่าก็รอดูได้นะครับอืมรู้สึกว่า butterfly จะมากันป้อมนะครับสงสัยไม่มีคนมากันป้อมให้เราสิ อ่าพวกผมก็เอาเลยนะพวกผมก็ป้อมกับ fennik เลย fennik ถอยมาลูกพ่ออ่ะข้างล่างจะเป็นอ่าเดี๋ยวผมไปช่วยข้างบนดีกว่าไว้ข้างบนนี่เจอ mage ไว้ เดี๋ยวดูก่อนฝั่งนั้นใช่ฟาร์ม Zanis ฟาร์มนะฝั่งนั้นเดี๋ยวเราไปหาส่อง buff ดูสักหน่อยเนาะ ว่า Zanis เขาเอา buff ไปหรือยังเออ เดี๋ยวผมจะพามานี่ครับมาดักรออยู่นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารอนะครับเดี๋ยว Zanis ต้องมาแล้วว่าผมว่า ถ้า Zanis ไม่มาผมยิงรอเลย ผมยิงรอ Zanis เลยนะครับเผื่อผมได้ buff นี้เนาะ ผมจะได้เปล่าเฮ้ย Zanis มันจะมาแล้วนี่ว่ะ Zanis มันจะมาแล้วว่ะ รีบเลยครับท่านผู้ชม Zanis จะมาแล้ว โอ้ยผมไม่ได้ buff อืมก็เป็นความสวยของผมไปนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามานี่เจียวเสียนดีกว่า เฮ้ย Zanis ลูกพ่อเอาหรือเปล่าล่ะลูกหืม มาสิ Zanis โอ้โหกูขี้แรงนะเว้ย Zanis กูขี้แรงนะเว้ยอือหือ Zanis บอกว่ากูไม่เอาเว้ยกูถอยดีกว่า Zanis บอก อ่าเดี๋ยวเรามาดูดิเตียวเสียนมันทำอะไรกับนี่เตียวเสียนจ๋ามานี่ไหมเตียวเสียนจ๋าฮะอืมเฮ้ยชึบฮึบปึ๊บอืม โดนเยื่อแข็ง what the fuck ซับซับอืมเดี๋ยวระวังเดี๋ยวระวังเขาเยื่อแข็งเรานะพี่ พี่ต้องระวังด้วยนะพี่อ่าขอบคุณครับสำหรับฮิวจากเคลสนะ จากพี่พี่หมึกของเรานะ เดี๋ยวดูก่อน Zanis มันอยู่ไหนมันวะเนี่ย เดี๋ยวผมตีเต่าเออตีเต่าเอาตังค์แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า first blood เรียบร้อยครับแต่ตรงกลางหลุดครับอ่า double kill ไปครับ เหมือนตรงกลางจะหลุดหรือเปล่านี่ครับ rune ผมเป็น rune ดูดเลือดนะเพื่อนๆเขาจะเอากลางกันหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ผมสั่งโจมตีแล้ว attack attack เลยพี่เอาเลย เอาไหมล่ะพี่ เอาไหมล่ะพี่ นี่ผมได้แล้วตัวหนึ่ง ได้มาอย่างงดงามนี่ครับท่านผู้ชมการออกของแบบแชมป์โลกของ Violet นะครับมันก็ดีอยู่นะถามว่าเขาเล่นอะไรมาก่อนครับ มาครับ มาครับ เหมือน fennik เหมือน fennik จะตามนะครับ เดี๋ยวเราเอาป้อมเลยอย่างนั้นนะ อืม fennik ตามเราได้ป้อมไหม ได้ไหม ได้แน่นอนครับท่านผู้ชม อ่า มา เราได้ป้อมแล้ว เดี๋ยวผมขอดู mana ก่อน ขอมาส่งส่องดู mana เฮ้ย mana ยังอยู่ mana ยังอยู่ อ่ะ เอา mana แป๊บหนึ่งครับ นั่นไง Zanis Zanis อย่าลูกพ่อ อย่าทำกู Zanis อ่า เราก็ล่อๆให้มัน แล้วมันก็จะเดินกลับ Zanis ก็จะไม่ได้ นี่ครับท่านผู้ชมดูครับ นี่คือ rune ดูดเลือดของผมนะครับ นี่คือความสามารถของของ rune ดูดเลือดนะครับ นี่ครับ โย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  เฮ้ย ไม่อยู่แล้ว อืม เรียกได้ว่า critical หนักหน่วงซะเหลือเกิน อัดไปอีกดอกนึง แต่ mana เราหมดนะเพื่อนๆ ขอกลับฐานก่อนแล้วกัน ถอยถอยถอย สั่งเพื่อนถอย สั่งเพื่อนถอย mana เราหมดนะครับ เราต้องกลับไปเอา mana แป๊บนึง เพราะว่าเราไม่มี buff mana นะเมื่อกี้เนี่ย คือผมจะบอกว่าการออกของแบบแชมป์โลกที่ไต้หวันนี่ ผมแปลกใจอย่างหนึ่งคือเขาไม่เล่นดาบดูดเลือดนะครับสำหรับ Violet นะ สงสัย rune ดูดเลือดเขาจะเยอะนะครับ แล้วก็ผมก็มี rune ดูดเลือดเยอะด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เล่นดาบดูดเลือดเหมือนเขานะครับ อ่ะ ทีมผมก็ค่อนข้างได้ดีสกอร์สกอร์ทีมตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อศูนย์นะครับ ก็ทีมผมผมเจอทีมเจ๋งอะพูดง่ายๆอ่ะผมไม่แย่ง buff แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเดินหน้าเอ่อ ตี creep ต่อ fennik วิ่งเร็วมาก เอ้ยจ้ะ มาเว้ยนุกูเอ้ยพวกผมสองคน damage แรงแล้วพี่เฮ้ยเชือบไม่อยู่แล้วเว้ย fennik บอกเฮ้ยกูซวยแล้วอย่างนั้น มาช่วยกูที่ violet ได้เลย รู้สึกว่า butterfly มาสิ กระโดดถึงเหรอ <laughs> butterfly กระโดดเบานะครับ นี่นะข้อดีของผมเฮ้ยระวังระวังระวังนางหัวเขียวมา เดี๋ยวผมขอมาดู mana ก่อนแป๊บนึง คือตอนนี้เหมือนเออ เหมือนพี่ของเราเขากำลังจะเอามังกรอยู่คนเดียวนะ พี่สกอตของเราบอกเฮ้ยกูไม่ใช่ตัว damage กูตีมังกรเบานะเว้ย มาครับ นี่ได้มังกรเรียบร้อย ยังไงดักไหม นี่ทิ้งระเบิดไปพี่สพี่สกัดช่วยผมด้วยสกัด ท่านพี่สกัด ช่วยผมด้วยผมขอ buff ก่อนผมขอ buff ก่อนพี่สกัด เย่เย่เย่ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา buff ก่อน นี่ครับเราได้ buff เรียบร้อยอ่ะสกัดเจอกับเอ่อ Zanis ครับ Zanis ยังไงอ่ะ Zanis ยังไงครับ โอ้ยไม่ได้นะเพื่อนๆอ่ะเราก็ได้ช่วยฆ่าอยู่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆใจเย็นๆไว้เหมือนเหมือนป้อมบนเราจะโดนดันนั่นนะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ปลาหมึกเขาตายไปนะครับนี่นะครับรองเท้าที่เขาเล่นจะเป็นรองเท้าก่อนนะเพื่อนๆดูตามนี้ได้หรือรอดูตอนจบก็ได้นะว่าเขาออกอะไรกันเดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนๆได้ดูเฮ้ยมาแล้วซ้ายมือ ซ้ายมือ ได้ไหมอ่าเรา <laughs> ไม่รู้จัก violet สายล้าซะแล้วเหรอ โดดมาดิ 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 เอาก็เอาสิ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ โดดมาดิ รอจังหวะให้เขาโดดมาแล้วเราก็กิ้งนะเพื่อนๆ เราจะได้เปรียบ อ้าว เหมือนเอ่อมาลอสจะหลงป่าอยู่แถวๆนี้แหละ ไปทางไหนแล้ว เจอไหม เดี๋ยวเราเก็บ buff ก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่า buff สำคัญกับเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Zanis มาว่ะ นี่ครับ เอาไหมล่ะพี่ Zanis เอาเอาได้นะ เฮ้ย เหมือน butterfly เราจะเจอกับ butterfly เขาอยู่ตรงนี้ ผมก็อ่าเรียบร้อยครับ มึงจะเอาเหรอ Zanis หึจะเอาใช่ไหมยิงติดครับเพื่อนๆ เฮ้ย <laughs> ไม่รู้จักผมซะแล้วพี่ฮะ อืมเรียบร้อยครับ ทีมผมโหดเหี้ยมและทารุณมาก ทีมผมโหดเหี้ยมและทารุณจบเร็วมาก จบเร็วมาก จบเร็วมากครับเพื่อนๆจบเร็วมากนี่ครับ ถึงผมจะไม่มีดาบดูดเลือดแต่ผมก็ไม่ต้องกลับฐานนะ เพราะว่านี่คือข้อข้อดีของ rune ดูดดูดเลือดเนาะเดี๋ยวผมก็จะเอาเอา rune ให้เพื่อนๆดูไปเป็นตัวอย่างด้วย มึงจะไปไหนฮะ จะไปไหนอ่ามาแล้วบัตมาแล้ว โอ้โหจบเร็วมากครับเพื่อนๆ ป้อมผมแตกไปแค่ป้อมเดียวเท่านั้นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมเจาะป้อมนี้ก่อนชึบชึบมาสิ มาสิ มาสิเออมาสิ มาสิ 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 อืมมาสิ มาสิ ทีมผมเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมมาก อือหือโหดเหี้ยมมากครับเพื่อนๆ โคตรโหดกระโดดยิงเลยนะครับ แป๊บเดียวจบอ่ะ โอ้ยเร็วอะไรขนาดนี้ก็ได้อาเพียงแค่เจ็ดนาทีนะเพื่อนๆก็จบเกมแล้วนะสำหรับ violet นะก็ผมน่าจะ kill ไปได้สักประมาณสามตัวแล้วขอกินน้ำแป๊บนึงนะอ่าชื่นใจซะเหลือเกินนะครับกับน้ำสไปซ์นี่ครับอากาศร้อนๆแบบนี้มันต้องกินสไปซ์นะครับแต่ถ้าอยากกินสไปซ์นี่ต้องใส่ถุงนะเพื่อนๆนี่นะเพื่อนๆดูครับการออกของผมจะออก critical มาสองอันนะก็ฆ่าสามตายศูนย์ช่วยฆ่าหกตัวนะคะแนน แปดจุดศูนย์นะก็ค่อนข้างดีนะครับอ่าแล้วเรามาดูการออกไอเทมกันเลยว่าเขาออกไอเทมกันยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนเป็น violet ก่อนนี่นะเพื่อนๆนี่คือชุดเซ็ตที่ทีมแชมป์โลกใช้นะนี่นะตัวนี้มันจะช่วยดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ไงเขาก็เลยไม่ออกดาบดูดเลือดมาอ่าเพราะว่าดาบดูดเลือดมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่นะในทีมในการแข่งขันแชมป์โลกเขาจะเล่นเป็น damage แล้วก็จะออกถึกๆนิดนึงอ่ะอย่างเช่นรองเท้าเขาก็พากันออกรองเท้าก่อนนะอันสุดท้ายก็ออกดาบแบบนี้แล้วก็มีมุรามาสะที่ช่วยให้เป็นอมตะหนึ่งวินาทีด้วยอ่ะมาดูด้าน rune ของผมแล้วกันอ่ะนี่ก็คือ rune ของผมนะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่านี่ครับ rune ของผมดูดเลือดตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะดูดเลือด สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วมา มารวม อ่าแล้วเมื่อมันมารวมกับเจ้านี่ครับเพื่อนๆนี่ครับมันก็จะกลายเป็นดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะรวมกันเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะเยอะกว่า The Beat อีกนะครับ The Beat ดูดเลือดแค่ ยี่สิบห้า นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะอ่ะ ของผมมี rune แล้วก็ดาบตัวนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆก็พากันจัด rune แบบนี้แล้วก็ออกของ Violet แบบนี้ตามผมได้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็โหดเหมือนกันนะผมว่าเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่ามันมีดาบ critical สองอันมาก่อนไงปกติอะ Violet มันจะ critical แรงอยู่แล้วครับถ้ากลิ้งที่หนึ่งของมันแล้วคิดดูเรามีดาบ critical เพิ่มมาอีกสองอันครับท่านผู้ชมบอกว่ายิงขี้แตกเลยทีเดียวนะออกมาแค่สามชิ้นเนี่ยผมว่า damage มันขึ้นหลักพันได้นะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็สาระล้วนๆนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้คนที่เล่น Violet ดูด้วยนะเขาก็จะได้ออกของเป็นเนาะก็ลองเอาไปปรับกันดูนะว่าเออจะออกแบบไหนอะไรไงผมก็เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับหรือคนที่เล่น Violet มือใหม่อ่ะเอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ เอามาเป็นแนวทางให้คนที่เล่น Violet มือใหม่หรือว่าใครจะมีไอเทมชิ้นไหนก็เอามาแชร์กันได้นะบอกว่าเฮ้ยไอพี่อันนั้นอันนี้ดีก็มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้นะแต่ท้ายที่สุดและ และสุดท้ายนี้ผมขอฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับก็วันนี้ก็อ่ะผมจะยืดคลิปไปทำไมวะเนี่ยพยายามดึงคลิปให้ถึงสิบนาทีนะเพื่อนๆก็ขออภัยด้วยนะก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ